ในรุ่นปี 2023 เนี่ยก็จะเป็นจอ TFT นะฮะก็คือเป็นแบบจอสี 100% เลยนะครับ สามารถต่อบลูทูธกับมือถือได้นะครับ มีโหมดในการขับขี่เพิ่มขึ้นมา 4 โหมดนะฮะ มีโหมด Quick Shifter นะฮะ เราสามารถเข้าเกียร์แล้วก็ถอนเกียร์ได้โดยไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์ก็ได้ ซึ่งโดยกฎหมายของบ้านเราเนี่ยจะกำหนดไว้ 46.9 แรงม้านะฮะ ถ้ามากกว่านี้ก็จะต้องไปสอบใบขับขี่เป็นบิ๊กไบค์นะครับ แต่ว่าในตัว ZX25R เนี่ยมันจะมีบวก1ห้อยท้ายนะครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ PJ Motor Kawasaki สกลนครนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรถรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2023 นะครับ นั่นก็คือ ZX25R ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ซึ่งตัวนี้นะราคาอาจจะแพงขึ้นกว่าเดิมหลายหมื่นบาทเหมือนกัน แต่มีออปชันที่เป็นรถบิ๊กไบค์เป๊ะเลย แต่ว่ายังมีอยู่นิดนึงที่ทำให้รถคันนี้ไม่ได้เป็นรถบิ๊กไบค์ซึ่งไม่ใช่แค่ CC นะ ไม่ใช่ 250 cc ที่ไม่ได้เรียกว่าบิ๊กไบค์แต่ว่ามันคือเรื่องอะไร เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปโฉมกันเริ่มต้นจากไฟหน้าเนาะไฟหน้าเหมือนเดิมนะฮะเป็นไฟหน้า LED นะครับคู่ซ้ายขวา แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นจะงอยปากนกนะครับนี่สวยงามนะเป็นสไตล์ Kawasaki เลย แล้วก็ตรงนี้มี ram air เนาะซึ่งตัว ram air เนี่ยสามารถเพิ่มแรงม้าได้ถึง 1 ตัวเลยนะ แล้วก็ชิวเหมือนเดิมนะฮะเป็นชิวใสนะครับรุ่นนี้จะเป็นสีเขียวเนาะกระจกซ้ายขวาเป็นกระจก Kawasaki นะฮะจะคล้ายกันกับ ตัว Ninja 400 แต่ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ตัวชุดพลาสติกด้านข้างนะชุด fairing ด้านข้างอะไรเนาะก็ เป็นสีใหม่นะฮะเป็นลายใหม่นะครับเป็นลายดำเขียวนะครับนี่ก็จะมีคำว่า Ninja แล้วก็ ZX25 ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น Kawasaki นะครับสติกเกอร์เป็นสีดำแดงเนาะส่วนถังน้ำมันนะฮะเหมือนเดิมนะครับมีความจุ 15 ลิตรนะฮะ ตัวถังเป็นถังโลหะนะเป็นถังจริงไม่ใช่พลาสติกครอบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเว้าหลบคางของหมวกกันน็อกเนาะตัวเบาะรถนะฮะเบาะรถเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ 78.5 เซนติเมตรนะครับส่วนเบาะคนซ้อนนะฮะก็มีความเล็กอยู่นิดนึงนะฮะสำหรับใครที่มีสายสำหรับใครที่มีเมียบ้านเนาะหรือว่าเป็นสายซ้อนเนี่ยก็อยากให้มาลองนั่งดูก่อนนะครับรถ ZX25 คันนี้ไม่สูงเลยนะครับชุด fairing ด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับไฟท้ายเหมือนเดิมนะฮะเป็น เหมือนลายดาวนะฮะแล้วก็ชุดบังโคลนท้ายนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟ2ป้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับซึ่งโดยส่วนมากที่ซื้อกันไปก็จะถอดออกเนาะ รูนี้ก็จะเป็นรูเปิดใต้เบาะนะครับแล้วก็ fairing ทางด้านซ้ายเนาะก็จะเหมือนกันกับทางด้านขวานะฮะนี่เห็นไหมก็จะโชว์ตัวเครื่องนี่ผมลืมเห็นไปตรงเนี้ยก็จะเป็นสติกเกอร์สีขาวแดงมาให้ด้วยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในระบบช่วงล่างนะครับซึ่งในปี 2023 เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าตัวโช้ค upside down เขาจะเป็นแบบปรับได้นะฮะ แต่ว่าขนาดยังเท่าเดิมนะครับก็คือตัวแกน 37 มิลลิเมตรนะฮะส่วนในเรื่องของตัววงล้อนะฮะก็จะเป็นวงล้อขนาด 17 นิ้วส่วนยางไซส์เดิมนะครับก็คือ 110/70 ส่วนในเรื่องของระบบห้ามล้อนะฮะตัวจานดิสเบรกก็จะเป็นจานไซส์ 310 มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊ม radial mount 4 pot ถ้าเรามองจากข้างหน้าเข้าไปตรงนี้เราก็จะเห็นถ้อยเสียสีถ้อยเสียเนาะเสียงสี่สูบเพราะมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มาดูที่ทางด้านหลังนะฮะตัววงล้อหลังนะครับก็เป็นขนาด 17 นิ้วเหมือนกันนะฮะส่วนไซส์ยางก็จะเป็นไซส์ 150/60 ขอบ 17 ในเรื่องของระบบห้ามล้อหลังนะฮะก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวขนาด 220 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวปั๊มหลังก็จะเป็นปั๊มแบบนิสซินเนาะ เป็นปั๊มลูกสูบเดียวนะ ส่วนทางด้านซ้ายนะฮะเราก็จะเห็นสเตอร์อันใหญ่โตเนาะ แล้วก็ ท่อไอเสียนะครับมีการเปลี่ยนใหม่นะฮะเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาได้มีการปรับปรุงซึ่งทรงของท่อไอเสียมันก็จะเป็นเหมือนทรง ZX6 หรือว่า ZX10 นะครับออกมาด้านข้างแบบนี้นะฮะไม่ได้อยู่ตรงกลางตรงข้างล่างตัวรถเหมือนกันกับโฉมแรกนะครับ นี่ท่อไอเสียชัดเจนนะครับการปรับปรุงของเครื่องยนต์ครั้งนี้ก็จะได้แรงม้าเพิ่มมาอีก1ตัวนะครับเป็น46แรงม้ายังไม่รวมแรงม้าอีก1แรงม้านะฮะ ชุดแผงคอนะครับแผงคอก็ยังเป็นชุดเดิมแต่ว่าตัวโช้คอัพสามารถปรับได้แล้วนะสำหรับโช้คอัพด้านหน้าแล้วก็ประกับทางด้านซ้ายก็เหมือนเดิมนะฮะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ไฟ park แล้วก็ปุ่มกด select function นะฮะส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็น start stop engine นะฮะแล้วก็มีปุ่ม select ที่อยู่ข้างด้านล่างนะฮะที่เพิ่มเข้ามาเนาะตัวปั๊มเบรกด้านบนก็จะเป็นปั๊มนิสซินตัวโตนะครับโช้คอัพนะครับไม่เหมือนเดิมนะส่วนในเรื่องของจอเนี่ยก็คือเปลี่ยนใหม่นะครับ ในรุ่นปี 2023 เนี่ยก็จะเป็นจอ TFT นะฮะก็คือเป็นแบบ จอสี 100% เลยนะครับแล้วก็มีการเพิ่มโหมดในการขับขี่เข้ามาถึง 4 โหมดนะครับราคาที่เพิ่มขึ้นให้ออปชันที่มากขึ้นโช้คอัพหน้าปรับได้โช้คอัพหลังก็ปรับได้ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อแรมแอร์นะฮะซึ่งท่อตัวนี้เวลาเราขี่ที่ความเร็วสูงเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มแรงม้าได้อีกถึง 1 ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ชุดพักเท้าทางด้านหน้านะครับในฝั่งเข้าเกียร์เองเนี่ยถึงจะเป็นเพียง ZX25 แต่ว่าเขาก็มี shifter นะนี่ quick shifter อยู่ตรงนี้นะฮะทั้ง up แล้วก็ down นะครับคือรถคันนี้สามารถ เข้าเกียร์โดยเราไม่ต้องกำคลัตช์ได้เลยนะฮะแล้วก็ตรงข้างล่างนี่ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ขาตั้งนะครับถ้าไม่เตะขาตั้งขึ้นสตาร์ทไม่ได้นะฮะส่วนพักเท้าคนซ้อนนะครับเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปแล้วก็ตัวพักเท้าก็เป็นอลูมิเนียมเช่นกันนะครับด้านหลังจะมีตะขอเกาะของนะครับ ทีนี้โช้คอัพทางด้านหลังนะฮะมีการปรับปรุงใหม่นะครับเป็นโช้คอัพตัวท็อปเลยนะก็จะมีปรับสปริง preload ปรับ compression ปรับ rebound ได้นะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นกระเดื่องทดแรงตัวยาวๆตัวนี้เห็นไหม สวิงอาร์มเป็นอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปเหมือนเดิมนะฮะสเตอร์หลังใหญ่เหมือนเดิมนะครับ น่าจะ51ฟันมั้งถ้าดูไม่ผิดนะฮะ ส่วนพักเท้าทางด้านขวานะครับก็เป็นแป้นเบรกเนาะ ก็จะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมโค้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นแบบปั๊มขึ้นรูปเนาะ นี่โค้งรับกับกันกับท่อใหม่นะฮะส่วนในเรื่องของพักเท้าฝั่งด้านขวานะครับนี่ก็จะเป็นพักเท้าอลูมิเนียมแล้วก็ตัวพักเท้าเอง ก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันกับฝั่งซ้ายนะครับคนซ้อนเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปแล้วก็มีพักเท้าคนซ้อนแล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นตัวยึดตัวท่อไอเสียด้วยนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นตาเมียเอาไว้ดูระดับน้ำมันเครื่องนะฮะ ตัว ZX25R เนี่ยเป็นรถที่ดีไซน์ได้ลงตัวนะ ถึงตัวรถเขาจะไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเขาก็ได้ออกแบบให้มันดูแบบ ดูมีมิตินะฮะ ดูเต็มนะครับ อกใหญ่นะฮะ อกใหญ่ ทีนี้เรามาไล่ในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์แบบ4สูบเรียงนะฮะ เสียงหวานเพราะพริ้งมาก แต่ว่าในเรื่องของ CC จริงจะอยู่ที่ 249.8 cc นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำเนาะฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft 16 วาล์วนะฮะ ส่วนในเรื่องของแรงม้าสูงสุดเองเนี่ยจะแตกต่างจากเดิมนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 45 บวก 1 แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็น 46 แรงม้าบวกกับอีก 1 แรงม้าที่ 15,500 รอบนะครับ ซึ่งโดยกฎหมายของบ้านเราเนี่ยจะกำหนดไว้ 46.9 แรงม้านะฮะ ถ้ามากกว่านี้ ก็จะต้องไปสอบใบขับขี่เป็นบิ๊กไบค์นะครับ แต่ว่าในตัว ZX25R เนี่ยมันจะมีบวก 1 ห้อยท้ายนะครับ ส่วนในเรื่องของแรงบิดนะฮะอยู่ที่ 22.9 นิวตันเมตรที่ 14,500 รอบนะฮะ ในเรื่องของระบบส่งกำลังก็จะเป็นคลัตช์มือ 6 สปีดนะครับ แล้วก็ตัวไอ้คลัตช์มือเนี่ยก็จะมี Assist Slipper Clutch ด้วย แต่ว่ารถคันนี้พิเศษตรงที่ว่าเขามี Quick Shifter นะฮะ เราสามารถเข้าเกียร์แล้วก็ถอนเกียร์ได้โดยไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์ก็ได้นะครับ ทีนี้สรุปเนาะรถคันนี้ราคาค่าตัวนะครับ จากเดิมครั้งที่เปิดตัวเนี่ย 269,000 บาทนะฮะ คันนี้ราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น 299,000 บาท ก็คือ 300,000 มีทอน 1 บาทนะฮะ แต่ทีนี้สิ่งที่ได้มาก็คือในรุ่นปี 2023 เนี่ยก็จะเป็นจอ TFT นะฮะ ก็คือเป็นแบบ จอสี 100% เลยนะครับ ซึ่งในโฉมก่อนหน้านี้จะไม่มี สามารถต่อบลูทูธกับมือถือได้นะครับ มีโหมดในการขับขี่เพิ่มขึ้นมา 4 โหมดนะฮะ ก็คือ Sport Road Rain Rider เนาะ แล้วก็ในเรื่องของท่อไอเสียมีการปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ทำให้แรงม้ามากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งราคาของตัวรถเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิม 30,000 บาทนะฮะ ซึ่งถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้สามารถเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ Kawasaki PJ Motor ที่สกลนครนะครับ ซึ่งถ้าซื้อตอนนี้ก็จะได้ gift voucher อีก 5,000 บาทนะฮะ จะไปซื้อของแต่งหรือว่าทำเป็นส่วนลดก็ได้นะครับ แล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ราคาอาจจะฟังดูแรงนะฮะ แต่ว่าจากที่ไล่ออปชั่นให้มาเนี่ย ก็คือเป็นบิ๊กไบค์ได้สบายๆ ยกเว้นในเรื่องของ CC แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่สะดวกเข้ามานะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเพจและลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ ลองติดต่อกับเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาได้นะฮะ ทางฝ่ายขายเขาเนาะ ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ทางฝ่ายขายเขาจะตอบได้ชัดเจนมากที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ